สวัสดีครับไอเฮอร์เรอร์นะครับ เนี่ยนะฮะ ระดับง่ายพอนะฮะวันนี้ ง่ายง่ายสบายสบายนะครับ มากันเลยในระดับง่าย เนี่ยนะฮะมาดูกันเลยนะฮะ เอ้ยมาดูกันเลย กระสือระดับง่ายนะจ๊ะ ง่ายจริงๆ มาดูกระสือ นะ นี่ฮะดูเลยฮะ กระสือมันน่ะสโลสโรสเรนะฮะ มีกระสือด้วยนะฮะเนี่ยที่นี่ฮะ เฮ้ยต้องระวังให้ดีนะจ๊ะ นี่ น่ากลัวมากแล้วนะฮะ เฮ้ยน่ากลัว กลัวสุดๆ เฮ้ยสุดๆไปเลยฮะ เฮ้ย ผีมาหรือยังผีมาแล้ว ผีมาแล้ว ผีมาแล้วนะจ๊ะต้องระวังให้ดีนะจ๊ะ นั่นไงฮะนั่นไงฮะเห็นไหมฮะ เห็นผี ที่นี่มีผีฮะ วิญญาณร้ายกายร่าง วิญญาณร้ายกายร่างร้าย วิญญาณร้าย นั่นไงวิญญาณนะจ๊ะต้องระวังให้ดีนะฮะ เฮ้ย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 วิญญาณมาแล้ว วิญญาณมาทางไหนไม่ทราบนั่นวิญญาณนะฮะ ล่องลอยนะฮะ วิญญาณมานะฮะนั่นนะฮะ วิญญาณตามหลอก เฮ้ย วิญญาณตามราวีนะฮะเนี่ย เฮ้ยวิญญาณมาวิญญาณ เฮ้ยวินมอไซค์ เฮ้ย เอ้ยตามมาเร็วนะจ๊ะ เฮ้ย น่ากลัวสุดๆไปเลยฮะ นี่ผีไปไหนแล้วผีไปแล้วนะจ๊ะ หลอกหลอนนอนผวาเลย เฮ้ยผีตามหลอกนะจ๊ะเนี่ย ผีผีผีนะฮะเคยเห็นผีกันไหมจ๊ะ อ้า อ้า ถุงเงินก็ครบแล้วนะจ๊ะ ก็เตรียมตัวออกจากที่นี่ได้นะฮะ เนี่ยต้องระวังผีดีนะฮะ เนี่ยแถมแถมสักถุงหนึ่ง แถมนะฮะนี่เก็บไม่ได้ เก็บไม่ได้แล้วนะจ๊ะ ต้องออกจากที่นี่แล้วนะฮะ ไปกันเลยนะ เฮ้ยไปกันเลยนะ ต้องระวัง ระวังผีนะฮะ ผีนะจ๊ะ นี่นะทางออกนะฮะ ออกกันเลยฮะ เนี่ย จบกันไปแล้วนะจ๊ะระดับง่ายนะฮะ นี่ ระดับง่ายนะฮะ โอ้ จบแล้ว